กราบสวัสดีกัลยาณมิตรที่กำลังรับฟังทุกท่านครับ ขอต้อนรับคุณผู้ฟังเข้าสู่ช่องชุติเดชโหราศาสตร์ ในรายการพยากรณ์ดวงรายเดือน ก่อนเข้าเนื้อหา อย่าลืมช่วยกดปุ่มติดตาม กดไลค์และกดรูปกระดิ่งข้างล่างคลิปนี้ให้ด้วยนะครับ เพื่อรับความเป็นสิริมงคล ความร่ำรวย ความโชคดี มีโชคลาภให้กับท่านและคนที่ท่านรักครับ และเพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องชุติเดชโหราศาสตร์ ในการทำคลิปพยากรณ์ดูดวงให้กับท่านผู้ฟังต่อไปครับ เมื่อท่านพร้อมแล้ว ขอเชิญรับฟังเนื้อหาสาระดีๆ ในคลิปพร้อมกันได้เลยครับ
การพยากรณ์ดวงรายเดือนประจำเดือนกรกฎาคม 2566 ของชาวลัคนาราศีตุล หรือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ 17 ตุลาคม ถึงวันที่ 15 พฤศจิกายน โดยประมาณครับ ชาวลัคนาราศีตุลครับ มีดาวพระศุกร์นะครับเป็นดาวเจ้าเรือนวาสนานะครับ ในเดือนนี้ก็ยังคงสถิตอยู่ที่เรือนลาภะนะครับ ครองอยู่ตำแหน่งของเรือนโชคลาภลาภผลหรือว่าความสุขสมหวังด้วยนะครับเรียกว่าดวงอุดมเกณฑ์ด้วยครับ มีความอุดมสมบูรณ์สูงครับส่งเสริมให้ชาวลัคนาราศีตุลนั้น มีวาสนาที่ดีที่โดดเด่นนะครับ ทั้งนี้ดาวพระศุกร์ยังเป็นดาวจุลมรณะด้วยนะครับ เป็นความหมายทางที่ดีนะครับ ก็มีโอกาสเรื่องของความสำเร็จทางด้านการเดินทางนะครับ การติดต่อประสานงานทางไกล หรือว่าเกี่ยวข้องกับมรดกทรัพย์สินด้วยนะมีโอกาสคุยกันเรื่องของทรัพย์สินมรดกอสังหาริมทรัพย์นะครับ บ้านที่ดินหรือรถยนต์คุณมีโอกาสได้รับผลประโยชน์นั้นเช่นเดียวกันนะครับ ลองเคลียร์ใจแล้วก็ พูดคุยกันในทางบ้านได้ และหมายความรวมถึงว่าท่านใดประกอบอาชีพกลุ่มอสังหาริมทรัพย์ครับช่วงนี้มีโอกาสได้รับรายได้พิเศษนะครับ เป็นกลุ่มก้อนหรือว่าเรียกว่าลาภผลให้กับตัวคุณเองนะครับ และทั้งนี้ดาวพระศุกร์ยังเป็นดาวจุลมรณะจะหมายถึงว่าเรื่องของสุขภาพด้วยนะครับ ก็จะมีเกณฑ์ที่จะดีขึ้นนะครับ ถ้าพบแพทย์พบหมอในช่วงเดือนนี้นะครับเรียกว่ารักษาแล้วถูกกับโรคถูกกับดวง ถูกกับวิชาโหราศาสตร์นะครับ โดยในเดือนนี้นะครับมีช่วงวันที่ 23 กรกฎาคมเป็นต้นไปนะครับ ดาวพระพุธเจ้าเรือนสุภะแล้วก็เจ้าเรือนวินาศเนี่ย ย้ายราศียกเข้ามาสถิตอยู่ที่เรือนลาภะของคุณนะครับตำแหน่งเข้มแข็งเป็นอย่างยิ่งที่เรียกว่าดวงมหาจักรราชาโชคแล้วก็อุจจาวิราชนะครับ ส่งผลเรื่องของโชคลาภลาภผลให้กับคุณยิ่งยิ่งขึ้นไปนะครับ สุภาพหมายถึงความสุขสมหวัง เรื่องของผู้บังคับบัญชาหัวหน้าเจ้านายหรือผู้หลักผู้ใหญ่ มีโอกาสจะมามอบโชคลาภลาภผลให้กับคุณนะครับ ถ้าเป็นเรื่องของการทำงานหมายถึง ผลตอบแทนจากการทำงาน หรือว่าตำแหน่งหน้าที่การงานมีโอกาสสูงขึ้นด้วยนะครับท่านใดประกอบอาชีพธุรกิจ หรือว่าเปิดกิจการร้านค้าก็มีโอกาส ได้รับ งานเป็นกลุ่มก้อนแล้วก็ได้คำสั่งซื้อใหญ่ๆหรือว่าออเดอร์ใหญ่ๆเนี่ยสร้างรายได้เม็ดเงินให้กับคุณได้อย่างมากเลยนะครับเรียกว่าวาสนาดีเรื่องของโชคลาภลาภผลนะครับ ดวงการงาน ชาวลัคนาราศีตุลครับ คุณมีดาวพระจันทร์นะครับ เป็นดาวจุลกรรมะ เรื่องของการงานอาชีพแล้วก็หน้าที่นะครับ ซึ่งโคจรเร็วย้ายราศี2วันครึ่งครับ เรามาโฟกัสเป็นช่วงวันนะครับ โดยดูที่ช่วงวันที่สำคัญนะครับ วันที่เข้มแข็งแล้วก็วันที่อ่อนแอ ส่วนวันที่เหลือคือวันที่การงานเป็นปกติดีนะครับ โฟกัสช่วงวันที่9ถึง10นะครับ ช่วงนี้เจ้าเรือนการงานอ่อนกำลังนะครับ เพราะว่ามาสถิตอยู่ที่เรือนอรินะครับ ก็ขอให้ชาวลัคนาราศีตุลพยายาม ทำงานเป็นกลุ่มเป็นทีมไว้นะครับ ใครทำงานบริษัทองค์กรนะครับ ส่วนท่านใดทำมาค้าขายโดยรวมช่วงนี้อาจจะมีการแข่งขันสูงนะครับ พยายามรักษาฐานลูกค้าเดิมไว้ก่อนนะครับ ถ้ามองเรื่องของงานเอกสารหนังสือสัญญาต่างๆ ก็ดูแลให้ดีนะครับ มีโอกาสพลาดได้ครับ ช่วงวันที่ 15 ถึง 17 กรกฎาคมครับ ช่วงนี้เจ้าเรือนการงานกลับมาดีเป็นอย่างยิ่งแล้วนะครับ ก็โฟกัสช่วงตั้งแต่ 15 ถึง 22 กรกฎาคมครับ การงานของชาวลัคนาราศีตุลถือว่าดีเป็นอย่างยิ่งนะครับ ความก้าวหน้าความสำเร็จมีแน่นอนนะครับ ช่วงนี้มุ่งมั่นทุ่มเทในการทำงานให้ดีนะครับ ท่านใดเป็นเจ้าของกิจการร้านค้า ช่วงนี้ก็ต้องเปิดกิจการร้านค้ารอเลยนะครับ เจ้าเรือนการงานเข้มแข็งนะครับ สัมพันธ์กับลูกค้ารายใหญ่ลูกค้าประจำสนับสนุนนะครับ ซื้อสินค้าบริการคุณอย่างดียิ่ง แล้วก็ในช่วง 20 ถึง 22 นี้มีโอกาสได้รับโชคลาภหรือลาภผลจากการทำงานนะครับ ท่านใดทำงานบริษัทองค์กรลองเสนอในช่วง 20 ถึง 22 นะครับ มีโอกาสได้รับรายได้พิเศษหรือว่าค่าตอบแทนหรือผลตอบแทนจากการทำงานมากเป็นพิเศษอย่างยิ่งนะครับ แล้วก็ช่วงวันที่ 23 ถึง 24 ครับช่วงการงานช่วงนี้ มาอ่อนกำลังอยู่ที่เรือนวินาศนะครับ แต่เป็นดวงราชโชค ถ้าเป็นการทำงานโดยรวมถือว่า งานมีบททดสอบนะครับ งานมีให้แก้หรือว่าติดขัดล่าช้าอยู่บ้าง แต่ถ้าคุณทำงานแล้วผ่านไปได้เนี่ยมุ่งมั่นทุ่มเทแก้ไขปัญหาทำงานให้เต็มที่ มี คนช่วยเหลือนะครับ ทำงานผ่านไปแล้วเนี่ยจะมีผลงานโดดเด่นเป็นที่ประจักษ์ครับเรื่องของหน้าที่การงานมีโอกาสได้รับความดีความชอบพิเศษด้วยนะครับ 27 ถึง 29 ครับช่วงการงาน มาตกที่กระดุมพระเรื่องของการเงินนะครับ เพียงแต่อ่อนกำลังหมายถึงว่า ถ้าเป็นการทำงานเกี่ยวข้องกับการเงินนะครับ เกี่ยวข้องกับตัวเลขก็ต้องดูแลให้ดีครับ มีโอกาสผิดพลาดได้นะครับ รวมถึงทุกท่านนะครับ ชาวลัคนาราศีตุลเนี่ย ท่านที่ทำธุรกรรม mobile banking ดูแลให้ดีครับเรื่องของ ตัวเลขหรือว่าเลขที่บัญชีครับตรวจสอบให้ดีมีโอกาสผิดพลาดแล้ว จะทำให้เรา ต้องมาแก้ไขปัญหานะครับ โดยเฉพาะเกี่ยวข้องกับตัวเงินนะครับ และชาวลัคนาราศีตุลมีดาวพระอาทิตย์นะครับเป็นดาวจุลลาภะเรื่องของโชคลาภลาภผลจากการทำงานนะครับ ในเดือนนี้ช่วงวันที่1ถึง16นะครับสถิตที่เรือนสุภาพเป็นราชาโชคด้วยนะครับ มีโชคลาภหรือว่ารายได้พิเศษจากการทำงานอย่างแน่นอนนะครับ ช่วงนี้มุ่งมั่นทุ่มเทในการทำงานนะครับ ใครทำมาค้าขายก็เต็มที่เลยนะครับ มีโอกาสที่ลูกค้ารายใหญ่นะครับ โดยเฉพาะลูกค้าประจำด้วยนะมีโอกาสจะซื้อสินค้าบริการหรือว่าออเดอร์ใหญ่ๆเข้ามานะครับ ต่อมา 17 กรกฎาคมจนถึงสิ้นเดือนนะครับ ดาวจุลลาภะลาภผลของคุณย้ายมาอยู่ที่เรือนการงานโดยตรงแล้วครับ เป็นดวงมหาจักรด้วยนะครับ การทำมาหารายได้ของคุณยังคงดีอย่างต่อเนื่องนะครับสำหรับชาวลัคนาราศีตุลนะครับ ลาภผลผลตอบแทนจากการทำงานดีเป็นอย่างยิ่งนะครับท่านใดทำงานบริษัทองค์กร ก็ทำงานได้เต็มที่เลยนะครับเรื่องของลาภะในที่นี้จะหมายถึง ผลตอบแทนจากการทำงานเรื่องของตำแหน่งด้วยนะครับมีโอกาสการขึ้นเงินเดือนหรือว่าการเลื่อนตำแหน่งแบบพิเศษให้กับคุณนะครับทำงานได้เต็มที่ผลงานเป็นที่ประจักษ์อย่างแน่นอนนะครับ โดยในเดือนนี้หากชาวลัคนาราศีตุลต้องการเสริมดวงทางด้านการงานควรไปกราบสักการะขอพร จากพระพุทธรูปปางห้ามสมุทรหรือปางห้ามญาติครับทำบุญเป็นจำนวนเงินที่ลงท้าย15 บาทเลขกำลังของดาวพระจันทร์ครับเมื่อทำบุญแล้วขอให้ท่านกรวดน้ำอุทิศส่วนกุศลให้กับเจ้ากรรมนายเวรโดยหันหน้าไปทางทิศตะวันออกครับ ดวงการเงิน ชาวลัคนาราศีตุลครับคุณมีดาวพระอังคารนะครับเป็นดาวเจ้าเรือนกดุมภะเรื่องของการเงินรายได้แล้วก็ทรัพย์สินนะครับ ตลอดเดือนกรกฎาคมนี้สถิตอยู่ที่เรือนลาภะนะครับถือว่าการเงินดีนะครับการหารายได้นะครับอยู่ที่เรือนลาภะเรื่องของความสุขสมหวังเรื่องของโชคลาภลาภผล มีโอกาสเรื่องของรายได้พิเศษหรือว่าโชคลาภลาภลอยนะครับเป็นตัวเงินด้วยนะครับถือว่าการทำมาหารายได้ในเดือนนี้ดีนะครับ แล้วก็ดาวพระศุกร์ครับเรื่องของรายจ่ายเรื่องของการจับจ่ายใช้สอยกระแสเงินสดสภาพคล่องส่วนบุคคลแล้วก็ส่วนธุรกิจนะครับช่วงนี้ดาวพระศุกร์ก็ยังสถิตร่วมกันกับดาวพระอังคารนะครับเป็นดาวคู่มิตรใหญ่ด้วยนะครับส่งเสริมเรื่องของนอกจากเสน่ห์แล้วยังของการเงินด้วยนะครับสามารถบริหารจัดการทรัพย์สินได้นะครับการเงินถือว่าดีนะครับการทำมาหารายได้ แต่สถิตที่เรือนลาภะถือว่า ยังส่งเสริมเรื่องของโชคลาภลาภผลด้วยนะครับการเงินดีนะครับแต่ช่วงที่ต้องโฟกัสก็คือ ช่วง 27 ถึง 29 นะครับ ช่วงนี้ดาวพระจันทร์นะครับอ่อนกำลังนะเป็นนิจสถิตที่เรือนการเงินนะครับ ก็มีเกณฑ์เรื่องของอาจจะมีรายจ่ายเพิ่มเติมรายจ่ายฉุกเฉินหรือรายจ่ายนอกแผนอยู่นะครับในช่วงนี้นะครับ ส่วนหนึ่งเรื่องของหน้าที่การงานนะครับการประกอบอาชีพอาจมีรายจ่ายเพิ่มขึ้นนะครับหรือว่าท่านใดทำงานบริษัทองค์กรก็หมายถึงรายจ่ายภาษีสังคมหรือว่าการ เข้าสังคมนะเป็นรายจ่ายที่เพิ่มขึ้นหรือว่าท่านใดนะครับ ทำงานด้านการเงินต้องดูแลให้ดีครับมีโอกาสผิดพลาดได้นะครับงานธนาคารหรือแคชเชียร์ก็มีโอกาสเกี่ยวข้องกับการเงินและผิดพลาดได้ก็ต้องระมัดระวังช่วงนี้ให้ดีนะครับ ทั้งนี้ครับดาวพระจันทร์อ่อนกำลังเช่นนี้ขอให้ท่านพยายามรักตัวเองให้มากครับเรื่องของการเงินครับถ้ามีเกณฑ์ มีคนมาขอหยิบยืมเงินมีโอกาสสูงนะที่จะสูญเสียเงินหรือว่าเสียทั้งเงินเสียทั้งมิตรภาพนะครับพยายามรักษาน้ำใจกันในเรื่องอื่นดีกว่านะครับ โดยรวมแล้วตลอดเดือนนี้นะครับการทำมาหารายได้ทำมาหาเงิน กระแสเงินสดสภาพคล่องของชาวลัคนาราศีตุลดีอยู่แล้วแล้วก็ดีเป็นอย่างยิ่งนะครับขอเพียงบริหารจัดการให้ดีแล้วก็ระมัดระวังเรื่องของการหยิบยืมเงินแล้วก็ระมัดระวังรายจ่ายในช่วงปลายเดือนแค่นั้นเองครับคุณก็จะมีเงินเหลือกินเหลือเก็บได้นะครับ โดยในเดือนกรกฎาคมนี้หากชาวลัคนาราศีตุลต้องการเสริมดวงทางด้านการเงิน ควรไปกราบสักการะขอพระพุทธรูปปางถวายเนตรครับทำบุญเป็นจำนวนเงินที่ลงท้าย 6 บาท เลขกำลังของดาวพระอาทิตย์ครับ เมื่อทำบุญแล้วขอให้ท่านกรวดน้ำอุทิศส่วนกุศลให้กับเจ้ากรรมนายเวรโดยหันหน้าไปทางทิศตะวันออกเฉียงเหนือครับ ดวงความรัก ชาวลัคนาราศีตุลครับ คุณมีดาวพระอังคารนะครับ เป็นดาวเจ้าเรือนปัตตนิเรื่องของคู่ครองแล้วก็คนรักนะครับ ตลอดเดือนนี้ยังคงสถิตอยู่ที่เรือนลาภะนะครับ เรือนของโชคลาภลาภผลหรือความสุขสมหวังนะครับตำแหน่งยกหลังถึงลัคนาถือว่าสัมพันธ์ถึงลัคนานะครับ แล้วก็สถิตร่วมกันกับดาวพระศุกร์นะครับ ดาวแห่งความรักและเสน่หาโดยธรรมชาตินะครับ ต้องบอกว่าความรักดีแน่นอนนะครับ ชาวลัคนาราศีตุลท่านใดที่มีครอบครัวมีแฟน มีคนรักอยู่แล้ว จะมีเสน่ห์มากแล้วก็เอาอกเอาใจกันเป็นพิเศษนะครับ คุณลอง ใส่ใจแฟนให้มากแล้วก็เอาใจให้มากครับ มีโอกาสที่จะ เขาจะส่งเสริมสนับสนุนเรื่องของการเงินให้กับคุณด้วยนะครับ พร้อมเปย์พร้อมโอนให้กับคุณนะครับถือว่าความรักดีมากครับ ส่วนชาวลัคนาราศีตุลท่านที่ยังโสดนะครับ ดูที่ดาวสัมพันธ์ประกอบคือดาวพระศุกร์แล้วก็เจ้าเรือนปุตตะนะครับ ช่วงนี้ดาวพระราหูเจ้าเรือนปุตตะเรื่องของรักใหม่นะครับ ยังคงสถิตเป็นเทวีโชคด้วยนะครับ สัมพันธ์ถึงลัคนาด้วยชาวลัคนาราศีตุล คุณมีเสน่ห์แน่นอนนะครับ มีคนถูกอกถูกใจแล้วก็สนับสนุนคุณดีนะครับ มีโอกาสเข้ามาแล้วส่งเสริมกันดีนะครับ แล้วก็ส่วนหนึ่งเนี่ยอาจจะเป็นคนที่มีคนแนะนำมาให้รู้จักกันด้วยนะครับ มีเกณฑ์ ส่งเสริมเรื่องของโชคลาภให้กันและกันนะครับ ลองเปิดใจคุยกันได้นะครับ โดยในเดือนกรกฎาคมนี้หากชาวลัคนาราศีตุลต้องการเสริมดวงทางด้านความรัก ควรไปกราบสักการะขอพรจากพระพุทธรูปปางถวายเนตรครับทำบุญเป็นจำนวนเงินที่ลงท้าย 6 บาทเลขกำลังของดาวพระอาทิตย์ครับ เมื่อทำบุญแล้วขอให้ท่านกรวดน้ำอุทิศส่วนกุศลให้กับเจ้ากรรมนายเวรโดยหันหน้าไปทางทิศตะวันออกเฉียงเหนือครับ ดวงโชคลาภ ชาวลัคนาราศีตุลครับ คุณมีดาวพระอาทิตย์นะครับ เป็นดาวจุลลาภะเรื่องของโชคลาภที่ได้รับจากผู้อื่นนะครับ เดือนนี้ย้ายราศีหนึ่งครั้งนะครับ ช่วงกรกฎาคมนะครับ1ถึง16 กรกฎาคมนะครับ ดาว พระอาทิตย์นะครับเจ้าเรือนลาภะสถิตอยู่ที่เรือนสุภะนะครับ เป็นดวงราชาโชคด้วยนะครับ ช่วงนี้เลขเสริมดวงของคุณนะครับ หรือเลขนำโชคของคุณก็คือ เลขเกี่ยวกับคุณพ่อหรือบุพการี ผู้หลักผู้ใหญ่ที่คุณเคารพนับถือนะครับ เลขวันเกิด เลขปีเกิด หรือเลขอายุของท่านนั่นแหละครับ หรือเลข 4 ครับ ส่วนดาวที่ให้คุณท่านโชควาสนานะครับ ในช่วง ต้นเดือนนะครับ ช่วงวันที่ 1 กรกฎาคมครับ ดาวเด่นดาวพระพุธ ดาวรองคือดาวพระอาทิตย์ พระพุธก็คือเลข 4 นะครับ ดาวพระอาทิตย์คือเลข 1 ครับ แล้วก็ดาวที่ให้คุณทางด้านโชควาสนานะครับ ในช่วงกลางเดือนครับ ดาวเด่นคือดาวพระจันทร์หรือเลข 2 ครับ ดาวรองคือดาวพระอาทิตย์หรือเลข 1 ครับ โดยในเดือนนี้นะครับหากชาวลัคนาราศีตุลต้องการเสริมดวงด้านโชคลาภควรไปกราบสักการะขอพรจากพระพุทธรูปปางอุ้มบาทครับทำบุญเป็นจำนวนเงินที่ลงท้าย 17 บาทเลขกำลังของดาวพระพุธเมื่อทำบุญแล้วขอให้ท่านกรวดน้ำอุทิศส่วนกุศลให้กับเจ้ากรรมนายเวรโดยหันหน้าไปทางทิศใต้ครับ
ท้ายคลิปนี้กับผมขอกราบขอบพระคุณกัลยาณมิตรทุกท่านที่ร่วมรับฟังครับ ขออำนวยอวยพรให้ทุกท่านโชคดีมีชัยถึงพร้อมด้วยอายุวรรณะสุขะพละด้วยเทอญขอบพระคุณครับ